มาแค่ไหม
โอเค
แค่ไหม
จะใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าป้าก่อน ไปขุดไส้เดือน
ไม่ว่าจะทำก็บดใช่ ไปดูจะเถอะ
ไปดูกันเถอะโอเค อ่าดูซิว่าจะมีไส้เดือนไหม มีครับไส้เดือนนี่ไงเจอยังนี่เจอไหมเห็นยัง
ตัวเดียว
นี่เจอไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไส้เดือนอยู่ไหน หนึ่งตัว ตัวตัวเล็กยังไม่ตัวใหญ่ เจอตัว มีไหม นี่ไงเจอแล้ว นี่หนึ่งตัว อ้าวทำอะไรลูก
เดี๋ยวว่า ตัวนี้
หืม หืม
อ๋อ
ตัวใหญ่มาก
ดดดด
ครับ
ใช่ตัวอยู่ไหน
นี่ไงไส้เดือนอยู่ไหนนี่ไง อืมน่าจะไส้เดือนแล้ว
มาม่ามีลูกเขาด้วย
<laughs> มีด้วงด้วย โอเคจับไว้โอเคไป ไปกันเถอะ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเตรียม เบ็ดตกปลากัน อันนี้คือเบ็ดตกปลาของเรา นี่
ด้ามมือ นี่จับยาวอย่าจับยาวจับสั้นๆเออเออจับสั้นๆมันจะทิ่มมา
โอเคเดี๋ยวเรามาตกปลากัน สระน้ำ
ทางนี้
ทางไหน เดี๋ยวป้าตกปลาก่อน
เราจะไปต่อทางนี้จะ
อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวป้าตกปลานะว่าจะได้ปลาไหม
อืม อืมป๊าป๊ามาอุ้มไปว่าทำ
มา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 ทำทำทำ จุ่มอ่ะรอคราวนี้รอรอปลากินเหยื่อ ปลากินเหยื่อรอปลากินเหยื่อ
เนาะ
ให้เดือนเรา
โอ้ยมาโคตาอยู่ที่วิเศษ เออ เออ พอเหี่ยวแล้ว
ครับเดี๋ยวรอเรื่องนะครับ
เขา
รอเรื่องนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว
ด้วย อ่ะ
อ่าระวังระวังระวัง
มันจะเจอ
เออ
มันจะเจอฐานะเปียโบ
อืม อ่าหนึ่งตัวอยู่นี่
อ่ะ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 เราจะจับ จินกา
จุ่ม
จินกา เราจะจับ อ้าวจะเจาะใส่หมู
<laughs> เล่นปลาเหรอเล่นกับปลาเหรอ
ดูสิว้าวมันเจาะจะเจาะ
อืมกระโดด
วะปะ อะ
เดี๋ยวมาถือไปให้ป้าหน่อย เอ้า ได้อีกตัวแล้ว โอ้ยทำไมปลาตัวเล็กจังเลยเราไม่ได้ปลาตัวใหญ่เลยนะเนี่ย อ่า
ข้าไปมาตัว
ท้องเดียวว่าหิวนะหิวข้าวเหรอ
อะไร
เดี๋ยวป้าไปเอาน้ำไปใส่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 นี่เลยเดี๋ยวป้ายืนอยู่นี่นะยืนรอนี่นะ
ฮะ
รอแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะมา
หืม
มาครับ
หลุดเหรอ โอ้ยปลาอีกแล้ว โอ้แต่ว่าปลามันตัวเล็กอะ
มาตัวเล็กมาก
ปลามันตัวเล็กมาก
อ่ะ อ่ะอ่ะมา มา
จับใส่สิจับใส่จับใส่จับใส่ตะกร้า ไม่เอาออกลูกไม่เอาออกเอาใส่ข้างบนใส่ไว้ข้างในเออ อ้าวหมดแล้วกินจนหมดเลย ไป
ผมเอาไปตัว
อ่ะมาเดี๋ยวป้าถือให้
ได้
อ่ะเราได้ปลามา สามตัว เดี๋ยวหาเพิ่ม เดี๋ยวหาเพิ่มนะครับ